ครับสำหรับ Internal Control เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์กฎระเบียบ เนื่องจากเราศึกษาหรือเรากระทำด้วยกระบวนการ ดังนั้นฟังก์ชันงานของแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกัน
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ของพวกเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการควบคุมภายในหรือ internal control นะครับ หลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่ามันคืออะไร วันนี้เราไปฟังกันครับ
ครับสำหรับ internal control เราจะสังเกตนะครับว่ามี 2 คำที่สำคัญ คือคำว่า internal หรือคำว่าภายใน control หรือการควบคุม ดังนั้นเมื่อนำสองคำนี้มาผนวกเข้าด้วยกัน มันคือแนวทางกระบวนการครับที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จในการดำเนินงาน หรือเรียกว่าเป็น pattern ในการทำงาน เพื่อลดความเสี่ยงขององค์กร และลดสิ่งที่คำนึงถึงมากที่สุดคือการทุจริตในองค์กรนั่นเองครับ
วัตถุประสงค์หลักของการควบคุมภายในคืออะไรครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการควบคุมภายในนะครับสิ่งที่สำคัญเลยครับจุดเริ่มต้นของธุรกิจก็คือเรื่องเงิน ดังนั้นการควบคุมภายในเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องเงินเป็นอันดับแรกลำดับถัดมาเมื่อการควบคุมภายในทางด้านการเงินนี้ดีแล้วนะครับเราก็ไปต่อในเรื่องของการทุจริตนะครับว่าบุคลากรหรือพนักงานในองค์กรเนี่ยสามารถทำงานได้สอดคล้องกับแนวทางนโยบายของธุรกิจได้หรือไม่ และทำงานได้แล้วด้วยมีเงินแล้วด้วยยังไม่เพียงพอ เพราะการอยู่ร่วมกันในสังคมครับเรามีความจำเป็นจะต้องอยู่ตามกฎตามระเบียบของสังคม ดังนั้นการกระทำซึ่งให้ถูกด้วยข้อกฎหมายก็เป็นปัจจัยที่สำคัญครับที่จะทำให้ธุรกิจเกิดการประสบความสำเร็จ และอีกตัวสุดท้ายที่สำคัญเลยนะครับ เราจะสังเกตไหมครับว่าแต่ละองค์กรครับมีฟังก์ชันงานเนี่ยแตกต่างกันมากมาย เมื่อแต่ละองค์กรมีฟังก์ชันงานแตกต่างกัน ก็ส่งผลทำให้ปัจจัยที่วัตถุประสงค์ของเกี่ยวกับการควบคุมภายใน ในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนินงานของธุรกิจตามฟังก์ชันเนี่ยก็จะต้องมีความสอดคล้องมีความเชื่อมโยง และอีกสิ่งที่สำคัญนะครับเกี่ยวกับการควบคุมภายในเกี่ยวข้องกับการดำเนินงาน หมายความว่าไงครับ หมายความว่าแต่ละธุรกิจครับเรามีฟังก์ชันงานของแต่ละงานเนี่ยที่แตกต่างกัน ดังนั้นแต่ละหน่วยงานหรือตามฟังก์ชันงานที่แตกต่างกัน เราจะต้องมีจุดเชื่อมโยงที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ ดังนั้นเมื่อธุรกิจประสบความสำเร็จ มันก็จะย้อนกลับไปหาวัตถุประสงค์แรกที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จต่อไปครับ
แล้วองค์ประกอบสำคัญของการควบคุมภายในคืออะไรครับ
ครับสำหรับองค์ประกอบสำคัญของการควบคุมภายในเนี่ยจุดเริ่มต้นนะครับเราจะต้องแบ่งแยกหน้าที่ให้ชัด เมื่อแบ่งแยกหน้าที่ชัดแล้วว่า หน่วยงานไหนส่วนงานไหนต้องทำอะไร หลังจากนั้นเราก็ต้องผ่านการอนุมัติ เมื่อผ่านการอนุมัติเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับเราจะต้องทำการบันทึกรายงานอย่างเป็นระบบ แล้วก็เมื่องานได้ทำไปลุล่วงแล้วนะครับ เราก็จะต้องทำการติดตามและประเมินผล จากข้อสังเกตนี้ครับ เราก็จะพบว่าเราจะเห็นในทฤษฎีเกี่ยวกับทฤษฎีระบบที่มีปัจจัยนำเข้า ปัจจัยดำเนินงานหรือ process และปัจจัยที่นำออกหรือ output สุดท้ายจะได้เป็น outcome หรือผลลัพธ์ที่ดีต่อองค์กรนั่นเองครับ
ลองยกตัวอย่างของ internal control แต่ละหน่วยงานควรทำอะไรบ้างครับ
ครับสำหรับ internal control เนี่ยมันขึ้นอยู่กับกฎเกณฑ์กฎระเบียบ เนื่องจากเราศึกษาหรือเรากระทำด้วยกระบวนการ ดังนั้นฟังก์ชันงานของแต่ละหน่วยงานเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกัน ตัวอย่างเช่นนะครับ หน่วยงานภาครัฐจะต้องทำตามระเบียบของกรม ต้องทำตามระเบียบของกระทรวง หรือหน่วยงานภาครัฐที่กำกับว่าจะต้องมีกระบวนการจัดสรรคัดสรรอย่างไรนะครับ และสำหรับภาคเอกชนเองนะครับ ก็จะต้องมีกระบวนการควบคุม เพื่อให้ธุรกิจเนี่ยสามารถมีโฟลว์ในการดำเนินงานได้อย่างต่อเนื่องนะครับ และสำหรับธุรกิจเล็กๆ เริ่มต้นอย่างง่ายเลยครับ เพียงแค่มีใบเสร็จรับเงิน มีกระบวนการการจ่ายที่ชัดเจน สิ่งเหล่านี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่จะทำให้ธุรกิจเกิดการเริ่มต้นของการควบคุมภายในทำให้ดำเนินธุรกิจได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
จากประเด็นนี้เราสามารถสรุปใจความสำคัญได้ยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับประเด็นนี้เป็นปัจจัยที่เราจะต้องให้ความคำนึงถึงกระบวนการแนวทาง และกระบวนการที่เป็นรูปธรรม และสามารถปรับมาใช้กับองค์กร และจะสามารถทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จปลอดซึ่งความเสี่ยง หรือลดระดับความเสี่ยงขององค์กรได้ต่ำที่สุดนั่นเองครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับพอดแคสต์เรื่อง Internal Control แล้วเจอกัน EP หน้าครับ บ๊ายบาย